เสร็จสิ้นจากทางศาลาแล้วนะครับพระเจ้าก็จะมายาย มายายข้าวสากนะครับ หาผู้ที่ล่วงลับไปนะครับ หาบรรพบุรุษนะครับหาบรรพบุรุษ นะครับ นี่กำลังยายนะครับผ้านี่กำลังยาย กำลังหาข้าวหาน้ำ
กินโลเด้ออีพ่ออีแม่
เฮ้ย โอ้เจียวปลาแดก
แก้วปลาแดกนัวอยู่วะ
อืม นะครับมาเบิ่งผ้าขาวแต่ละผ้านะครับ ส่วนมากก็จะเป็นแจ่วปลาแดก นะครับ
น้ำก่อน
จากนั้นก็จะ หาแล้วก็จุด ธูปเทียนนะครับ เอิ้นผู้ที่ล่วงลับเพิ่นได้มารับ มากิน นะครับประเพณี นะครับ โอ้ครับทางนี้ ปลาตัวใหญ่ครับ
เดี๋ยวแบกกัน
อืม
เอาออกกัน
กินบ่เบิดห่อเมียบ้านเลยเด้อนี่
เอากินน้ำกัน
จังว่าแล้วบอกบอกเพิ่น
บอกเพื่อนเด้
แม่นบอกเพิ่นกินบ่เบิดก็ห่อไปบ้านนำไปกินอยู่พุ่นอีก
ขออนุญาตดิ
แกะให้อย่างดี
เอานี่ปลาน้อยเอา
โอ้ยนะครับ
ปลาน้อยเอา ปลาน้อยเอา
มีทั้งปลาเฉ ปิ้งปลาเฉก็มี
เอา
นะครับ
แม่แม่เดี๋ยวกวดได้มาใส่ปลามาในปลาละ โอ้ทุก
ไปหา
เปล่าน้ำมันตั้งแต่เทอยู่
อีหยังอีหยัง
บัดทีเนี้ยบักหน้าเตรียมตาค่ะ
อีหยัง มันใช่วะนี่มันใช่วะนี่
ใช่ใช่ใช่ โอ้ยอย่ามาใจทนาแม่ไทย
เอา
โอ้ยโอ้ย
อย่ากลมลงไปเบิ้งแม่ล่ะ
ค่ะพอท่านเบิ่ง
อย่ากลมลงไปเบิ้งแม่ล่ะท่ายก็ได้ ได้ยังแน่เขากินบัดเนี่ย
จะหลายอย่างอยู่ หลายอย่างอยู่
มีอีหยังตำเจียวเห็ด
ไข่มีสูบเห็ดตะไคร้มีปิ้งปลาปิ้งไก่
สูบเห็ดตะไคร้ ปิ้งปลาปิ้งไก่สูบเห็ดตะไคร้ก็มี
แซ่บสุกเห็ดตะไคร้บ่มีแต่เหล่าท่านล่ะ
แน่
ยาบ่มี
เอ้า
คนบ่มัก
บ่มักแม่นบ่
จ้าคนบ่มัก
ไปไปไปเบิ่งต่อทางนี้ครับไปเบิ่งทางนี้อีก ทางนี้ตะเกานี่ เงินทองหลายๆเด้อนี่ทางนี้ ใส่หมกหวกอยู่ใส่
นี่จิโป้มาเบิ่งนี่กว่าจิโป้นี่มกหัว
ใส่
ตะไคร้นี่นี่นี่
มี หมกหวก
นี่กว่าจิโป้พร้อม
ไข่จิโปมโอ้ขวดจิโปม
กว่าจิโป้
ขั้วนางโปม
นั่น
เอา
โอ้ยไปแล้วแซ่บเพี้ยนขวา
ใส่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 
น้ำแม่ไปยังยังเปียกมาแล้วมันหัวนี่
หมกหวก เอา
ว่า
หมกหวกคือบ่เอาไปให้ป้า คือเดี๋ยวเอามานี่
ไปปากพ่อไปปากป้า
บ่
ว่าเฮียนเฮียนลมเฮียนลมไหมใบตองแล้ว แจ้งกับที่ออกมาจริง
ครับ ส่วนมากสิเป็น พริกเขือเกลือปลาร้าแจ่วบองตำแจ่ว
โอ้ยอ่ะ
ปิ้งปลากับปลาปิ้ง ปิ้งกบตีดากมีบ่ปีนี้
ตีดาค่ะปีนี้ไม่ได้ตีดา
โอ้พุ่นเด้ ปิ้งกบ
ทั้งนั้นจ้ะตีดา
ปิ้งกบก็มี ทางนั้นมีฮอดไก่ย่างวิเชียรบ่เนี่ย
ไก่อบโอ่ง
ไก่อบโอ่งบ่ ปาด
ไก่อบโอ่งแสนอร่อยนะคะ
อ่ากินกินกินสั่น อัน อีนางผมแดงบ่มาติปีนี้
นี่โควิดมาบ่ได้ เราดูดิ เดี๋ยวนี่แล้ว
ใส่ใส่ใส่ ใส่น่าสิให้อีกอ่ะปาด เป็นปึกเป็นปึก
เขาแล้วก็คนเอามรดกตกทอดร้านได้
อืม โทษนะ ทั้งเงินทั้งทองพี่น้องเอ้ยนะครับ
บ่เรียน
อันปีที่แล้วเพิ่นเอาไปจำหรอกติ ฮะ ยังอยู่บ่ อ๋อ ปีนี้เอามาเอามาให้อีก อืม
ลืมข้าวจะมากินข้าวที่นี่เราบ่ทันได้แก่อยู่
เนี่ยอีหยังอ่ะน่ะ
ใส่ตลอดไฟบาทนี่
เฮ้ย
โอ้ยแล้ว
ถามหาหลุดดอดอีกละ มือ
ที่ไหนน่ะรถไฟบาทมาเด้อ
เปิดให้ย่างดี ซุมื้อนี่ก้าวหน้ากินกินเบียร์ติเดี๋ยวนี้บ่บ่เอาเหล้าขาวติซุมื้อนี่
กินเบียร์
อืม
เบียร์ก้อนเขา ยังกินข้าวแซ่บ
แต่ก่อนนี่เป็นเหล้าขาวซุมื้อนี่เป็นเบียร์แล้วครับก้าวหน้า
เบียร์
นี่ครับ ทั้งเงินทั้งทอง
อันนี้ก็มักแตงโม อันนี้หาไว้สิแต่ถ้ากินข้าวแล้วจังกิน
ทำกำเกี่ยวของแม่ยายบินล่ะนี่มูลเรา
เงินค้ำอยู่แต่ลูกหลานกำเจียวนี่ติ เออ
มูลแม่ยาย ให้ตกพ่อลูกชั่วลูกชั่วหลานเด้อ
สุก โอ้ยน้ำความนะ อืม ลูกหลอกใจลูกเขา
ไปเบิ่งเรื่อยๆครับไปเบิ่งเรื่อยๆ
ปาดเงินแม่ เฮ้ย อันนี้น้ำ ขนมก็ได้ กินของแล้วจังกินของหวาน
เอ้านี่เด้ มาแล้วกะตามะกะตาอยู่ไสกะตาไปใส่เอายังไง เขาจะปล่อยมาจากมือ
ไปมาบังหัน
ปล่อยมา
มันไปหลายหมองนี่นี่
ไปแล้วมองว่า เงียบหลาย ครับปีนี้ฝนตก น้ำท่วม ไปหาข้างกำแพงบ่ได้นะครับ เออโอ้ยฝนดีปีนี้ ฝนดีแต่ว่ามีน้ำ มีแต่น้ำบ่มีน้ำ นี่ครับ นี่ก็ อิหยัง แจ่วเห็ดตะไคร้บ่เนี่ย
ตามเห็ดตะไคร้
อุ
ปิ้งก้บ
ย ตำเห็ดตะไคร้ ปิ้งกบ
ปิ้งกบ
เอามันคือบ่ตีดาก ของแท้หรือของปลอมนี่บ่ตีดาก เออ
ของแท้อยู่เด้อพญอนเรามาคือหยังเป็นปีกบแม่
เอ้ยเนาะ
อืม
เอาเอาเอา
แซ่บของแซ่บเด้นี่ แก เกียดขาเงินไปพันก็เปลี่ยนเดิน มาเด้อบัดนี้มาเอาเงิน
โอ้ คุยคุยได้หยังมากิน ได้หยังมากินครับ นี่เนาะ อืมเอาเอาเอา แจวแจวปลาแดก โอ้โอ้โอ้ โอ้ อืม นมนะครับ
อืมเฮ็ดมาผู้เดียวเด็กน้อยหมู่นั้นบ่มาน้ำซ้ำ
อืม เนี่ย
เฮ้ยมันคือเฮ็ดคัก
นี่ครับพระเจ้าก็จะหา หาอยู่ข้างกำแพงครับ เพราะว่าอยู่กำแพงก็จะมีโกดนะครับโกดใส่กระดูก พ่อแม่ปู่ย่าตายายนะครับ อยู่ข้างกำแพง
ไอ้หนูเอ้ยมารับเอาได้เนี่ย
ฮะ ยังนะ
มารับเอาแล้วเจ้า
เป็นตลับอยู่ดอกจังซี่
มารับเอาเด้ออยากได้หยังก็เรียกเอาเจ้าว่าบ่ให้
จังสี่เป็นตลับอยู่ดอก อืม อืมเนาะ
พุ่นพุ่นพุ่นของพุ่นจังหลายพุ่นของพุ่นนะพุ่น
ไหนไหน เฮ้ย นี
ของแท้
่ พาทางพี่คือหลายแท้ ใครไม่เฮ็ดเงินเหี่ยวไอ้นี่ <laughs> โอ้ยหนัว
อ๋อ
เทียมาแลนหันขาวลวด
ให้ไป
อืม
จะได้ขึ้นมาสิบร้อยเท่าพันเท่านะ
บ่ ใช่ มีแต่เงินติทองอยู่ไสคือบ่ได้ให้เพิ่น
เฮ้ยท้องบ่ท้องบ่ได้เอามาว่ะท้องลืมว่ะ
บ่ เบิ่นเพิ่นไปจำแล้วติทองอันเก่าที่เคยให้
ท้องไปจับแล้ว
ให้เบิ่งไปเรื่อยๆครับ ปีนี้รู้สึกจืน นะ
จื้นเหรอพี่มันจื้นเหรอ
อืมมันจืนมันรู้สึกแฉะๆ โอ้ยหนอทางพี่กับ บ่ใช่ย่อยมีฮอดปิ้งกบตีดาก ท่องหยิบท่องหยอด ต่อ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  อันนี้ไผมาเฮ็ดเงินเหียไปนี่หลายแท้บัดนี้ ย้ายกันอยู่บัดนี้ นะครับเป็นความเชื่อนะครับ ว่าพ่อแม่ปู่ย่าตายายเพิ่นสิได้รับไปนะครับ กินแล้วก็สิได้เงินกลับบ้านพร้อมว่าซั่น
เดี๋ยวบอกมันกระดาษแล้ว
โอ้สิให้สามโตเลยติงวดนี้
สามตัวนะเดี๋ยวพุ่นละแสนสองแสน
อ่าเอาผู้ละแสนสองแสนเลยเด้อ
ค่ารถต้องไปเบิ่งมาให้
อืมเอาเงินนี่เอาให้เป็นค่ารถ โอ้ ไปเบิ่งอยู่กองฉลากมาให้ เอางวดนี้มันมัน อืมให้แม่นๆนะครับเป็นความเสียนะครับ
โอ้น้ำแดงแกก็บอกว่ามวน
โอ้ทางนี้ สงสัยกินสิอิ่มแล้วมั้งนี่ยาก็สูบทวนๆแล้ว หืม
ต้องบ่ต้องคือ
นะ
เขาสิได้เอาไปใส่หน้าน่ะดิ
อื
อันนี้
ม
พุ่นเพิ่นนั่น
เดี๋ยว เอาหยัง
ซื้อทางขึ้นสวรรค์พะนะ
บ่ทางซื้อทางขึ้นสวรรค์ติ
แม่นเพิ่นบ่เห็นบ่มีค่ารถแหน่บ้าน
โอ้ บ่บ่ทางพุ่นเขาจะเอาเงินให้
โอ้บ่ได้
ไปให้เป็นค่ารถไปเบิ่งกองฉลากว่าเลขตัวใดมันนะ
โอ้เดี๋ยว
แม่นทางนั้น วันนี้เขาเจ้าสิฟัน
เป้าหมายตัวนี้
แม่น
มาเก็บเงิน
<laughs> เก็บเงิน
แต่ว่าจะมาเอาค่ะ แล้วมาเอาค่ะ
เฮ้ยเนาะ อุ้ยฟดละฟดแล้วฟดแล้วฟองเบียร์ฟดกันแล้ว
แห้งคักได้เนี่ย
อืมปาด
บ่ได้พญามากนะ
อืม
เราบ่มักนมเรามัก
เงินหลายเงินหลายเงินหลาย ปาดยายกันอยู่บ่นี่
บรรยายบ่ เอาเอาเพิ่นเพิ่นบ่เจ็บได้ไอ้หนู
หืม เอาเอา ภาภาภาษา
หยัง
มันมันเป็นยังไงมาจังไงอันอันเพิ่นมาเอาแล้ว เพิ่นสิเอาเงินกลับบ้านนำติ สิเอาให้น่ะ ฮะ
เพิ่นก็เอาส่วนคือจังเฮาอุทิศให้จังซี่ล่ะเพิ่นได้ไปนะมันเป็นสมมุติ
อะ เออสมมุติ
เออเป็นว่าสมมุติพอ
เป็นความเชื่อเนาะเป็นความเชื่อเออ
เป็นความเสียพ่อแม่เอ้ยเงินคำกำเจ้าก็มีแนวของอยู่ของกินก็มีลูกเต้าได้หามาให้เป็นความสมมุติจังซี่ล่ะ
เออๆ เอ
สิเสียบ่เสียเพราะว่าเป็นประเพณีพ่อแม่พาเฮ็ดมา
อ อืม
เฮาก็เลยตาม
เนาะแต่แต่แต่ก่อนนี่เราก็บ่ได้ยายเงินจั่งซี้ดอกเนาะ
เออเห็นอยู่บัดนี้มีความคิดใหม่
แต่ว่ามันไป ตาม ยุคตามสมัย
เออ เออ
อืม
เอิ้นพ่อเอิ้นแม่มาเอาเงิน
ตามยุคตามสมัย
คันพ่อแม่เอาไปแล้วลูกเต้าสิขอคืนเด้อเงินคำ
นะครับ ขอขอคืนเออ
ขอคืนลูกเต้าสิขอคืนไปเป็นทุนเป็นฮอน
อืม
เออ อันนี้
อืม อ๋อเนาะ นี่เป็นความเชื่อนะครับของ ไทบ้านนะครับ ว่าได้รับ เอาหยังให้เพิ่นก็สิได้อันนั้น เอากลับบ้าน นะครับ แล้วเพิ่นก็จะ
ไปเรื่อย
คืนมาให้นะครับ ไปไปเบิ่งเรื่อยๆครับ ไผมาเฮ็ดเงินเหียไว้นี่ <laughs> เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ย <coughs> ปาดนะครับ นี่นี่นี่ครับความเสียนะครับ เนี่ยเสียงระฆังดังขึ้นก็แสดงว่าเพิ่นก็จะมารับเอาแล้วนะครับ นี่อีกมุมหนึ่งนะครับ นี่อีกมุมหนึ่งอันนี้เจ๊ติ๋มเจ๊ติ๋มครับเจ๊ติ๋มนะครับโอเคครับ โอ้ปิ้งกบอันนี้ของปลอมนะครับปิ้งกบนี่ของปลอมบ่ได้ตีดากได้เป็นของปลอม <laughs> เอ้ย ดีแล้วดีแล้วนะครับ นี่ครับ อืม ถึกถึก ไม่ให้เพิ่นอยู่เพิ่นก็กลับขึ้นมาให้คือเก่าล่ะ
อยู่ดีมีแห้ง
นี่ ให้อยู่ดีมีแห้งให้อยู่แดงมีฮี <laughs> นะครับ บัดนี้ก็ข้าวสากพวกนี้เพิ่นก็จะเก็บคืนนะครับเก็บคืนไปใส่ไร่ใส่นา ของเอาละครับบัดนี้มาพ้อของนางงามแล้วครับ เจ้าได้หยังมาอาราด
หลายอย่าง
โอ
สมงัว้
ย
ปิ้งกบ
เออ
ซุปเห็ดตะไคร้ปิ้งปลาสลิด
อืม
มีเบิดหลายอย่างหลายแนว
ปาด
มารับเอาหมากผลหมากรากไม้หลาย
เอารากไม้เพิ่นก็สิเอาอยู่ติเดี๋ยวนี้ สิได้เอาให้
หมายถึงผลไม้
<laughs>
ไอ้ ข้าวโพดก็มีนะข้าวโพดนะ
ข้าวโพด
เออเออข้าวโพด
เออ
ข้าว
เออ
ข้าวต้มผัดก็มี มีทุกอย่างผลหมากรากไม้เยอะแยะเลย
อ่ะอันนี้เขา
อันนี้เขาเรียกกอย
เขาเขาเรียกอะไร กอย
กอย
อ๋ออันนี้เขาเรียกอะไร
อันนี้เขาเรียกแบง
<laughs>
ครับ
นี่ครับปิ้งกบ
มาเด้อมาเอาเด้อพี่ๆน้องๆเอ้ย
เก็บไปหายังเก็บไปสิเก็บ
หนูกันซีรีส์เออ
เออนี่นี่ นี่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 นะครับนี่ของแท้
อันนี้ของเทพปิ้งกบ
ต้องตีดากครับ
ตีดาก
เออของแท้
ถ้าไม่ตีดากไม่ใช่ของแท้
อ่านั่นเห็นบ่
ว่ายังเก็บไปสิเก็บอันนั้นนะ
แม่น ก็สิเจ็บอันนี้แหละก้อนหมู
ไปว่าเอาดอกอันอื่นไปเดียว
นี่ครับ
กบซื้อได้ฮอดหา
มื้อนี้เป็นมื้อ
หยัง
ย้ายข้าวสากประเพณีอีสานนะครับ
อ้ายอยากได้หยัง
ประเพณีอีสานบ้านเรานะครับ นี่เพิ่นย้ายจังซี่แล้ว เวลาเสร็จสิ้นพิธีนะครับ เพิ่นก็จะเอาไปใส่ ให้ใส่หน้าใส่หัวใส่ นี่ครับบรรยากาศในวัดนะครับ บรรยากาศในวัด มื้อบุญข้าวสากนะครับ ประเพณีบุญข้าวสาก หรือว่าเพิ่นว่าศาสตร์ไทย คนก็จะ ทุกหลังคาเรือนนะครับก็จะมาร่วมกัน มา เฮ็ดบุญนะครับ ส่งข้าวน้ำซ้ำปลาให้ พ่อแม่ปู่ย่าตายายที่ล่วงลับไปนะครับ มื้อนี้คือเป็นมื้อ ที่ยมทูตนะครับ ปล่อยดวงวิญญาณมานะครับมารับเอา อาหารนะครับ ผู้เพิ่นเฮ็ดอยู่เรื่อยๆนะครับทำบุญอยู่เรื่อยๆเฮ็ดสังฆทานอยู่เรื่อยๆก็พ่อแม่เพิ่นก็จะได้รับได้ ได้รับได้กินอยู่เรื่อยๆนะครับ แต่ว่าสำหรับสัมภเวสีนะครับ ก็จะ ได้โอกาสนี้นะครับ มารับเอา อาหารส่วนบุญนะครับ ขอบคุณหลายๆนะครับที่ติดตามช่องหนูนาพาเบิ่งอีสานนะครับ มื้อนี้หนูนาพาเบิ่งอีสานกับพาพี่น้องมา เยี่ยมชม บุญข้าวสากนะครับมาพามาเบิ่งว่า อาหารที่เพิ่นนำมานำนำมาให้ พ่อแม่ปู่ย่าตายายที่ล่วงลับไปนะครับหรือว่า บรรพบุรุษนะครับหรือว่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับมันจะเป็น จะมีของสำหรับสัมภเวสีอีกนะครับ คือห่อข้าวสากนี่แหละครับ มื้อนี้ก็ หนูนาพาเบิ่งอีสานนะครับ ขอบคุณหลายๆนะครับ ที่ติดตามนะครับ ซอยกดไลค์นะครับ กดกระดิ่งกด Subscribe ให้แหน่เด้อครับนะครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจนะครับให้กับ ช่องหนูนาพาเบิ่งอีสานนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้ากันแล้วกันนะครับ คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
จะมีแต่ความบันเทิง หนูนาพาเบิ่งอีสาน